ราคาทองคำอยู่ที่ ห้าพัน แทบจะไม่มีการขยับ ดัชนีเซ็ตบวกขึ้นมา เจ็ด จุด เจ้ามือต้องการจะบอกอะไรกับเรา เดี๋ยวมาลองเดาในคลิปนี้ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดเช้าวันอังคารที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผมขอเริ่มต้นด้วยการอัปเดตหุ้นของ วันหวยออกกันก่อนนะฮะ มีดิโตหู ใช้ได้เลยนะเนี่ยนะ ผมขอขยับ stop loss ลงได้ไหม ใช้สัก สิบสองจุดห้า นะ อี บี จี ไม่ได้แย่เลยนะ อันนี้ดันขึ้นมาเลย สามจุดหกแปด stop loss นะครับ Jazz ดัน stop loss ที่ หนึ่งจุดสี่สอง J-Mart โอ้ไม่ได้แย่นะ แต่ควรใช้ stop loss ข้างล่างนะ เอาเอาดีๆนะ หกจุดเก้าห้า แต่ ถ้าไม่ไหวเนาะ สักสามวันแล้วกัน สามวันถ้าย่อลงเรื่อยๆ ราคาก็ค่อยปิดต่ำลงต่ำลง ค่อยถอนออกนะฮะ เมเดสสวยมาก นี่แหละคือสิ่งที่เรา อยากจะตามหา คือพักตัว พักตัวระยะเวลาช่วง สามถึงห้า วัน นะ เมเดสพักตัววันเดียวแล้ววิ่งเลย นะผมพยายามจะ หาหุ้นลักษณะนี้พักตัวสั้นแล้ว แล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆนะ ตัวนี้อัปเดต stop loss ที่ หกจุดแปดห้า หรือทำกำไรได้เลยนะครับ พี เอส แอล stop loss หกจุดหกห้า เอส เอ็น เอ็น พี ยังไม่ไปนะ stop loss เจ็ดจุดหกห้า นะฮะ มาดูที่ตัวดัชนีเซ็ตกันบ้าง เป็นการพักอยู่ในโซนบน วันนี้ก็จริงๆเปิดบวกกระโดดขึ้นไปเลยเนาะ แล้วก็ขึ้นไปทำไฮนะ หนึ่งสี่สี่เจ็ด ก่อนที่ จะลงมาปิดที่ หนึ่งสี่สามแปด ไม่ได้แย่นะ ทรงถือว่าค่อนข้างดูดีนะครับ พอมาดูที่ตัว เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบหก เนี่ย เฮ้ย ดูดีใช้ได้เลยนะ เก้าหกศูนย์ ใน time frame สามนาที เป็นลักษณะของการ โอ้โหนะ การย่อคลอเคลียร์ที่ อี เอ็ม เอ หนึ่งศูนย์ห้า เลยทีเดียว ตรงนี้นี่จริงๆมันเล่นได้สองหน้านะครับ อย่างที่บอกนะ รอ รอลุ้นการชูด ซึ่งมันจะต้องเกิดภายใน อังคารพุธพฤหัสเนี่ยเนี่ยภายในสามวันนี้มันจะต้องเลือกทาง อย่างแรกเลยคือ รอให้มันเฉลยก่อนก็ได้ครับ เลือกทางเสร็จแล้วเราก็ค่อยตามในทิศทางนั้น แต่อย่างที่สองถ้าเกิดเราอยากจะเล่นเลยชุดนี้นะ ถ้ายืน เก้าหกสาม ตาม L ครับ แต่ถ้าหลุด เก้าหกศูนย์ ตาม short แต่ว่าตรงนี้ต้องเล่นสั้นแบบสั้นจริงๆ Day Trade เอาให้มันจบภายในวัน ส่วนหุ้นติดสแกนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ ตัวแรก Alpha X โซนลักษณะอย่างนี้เล่นได้นะครับ ใครที่ พอร์ตเล็กๆนี่น่าจะพอไหวนะ เพราะว่าหุ้น ตัวค่อนข้างเล็กนะ stop loss นี่บาดใจจริงๆเลย ใครทนความเสี่ยงได้นะ ใช้ สี่สิบหก นะฮะ ใครทนความเสี่ยงได้น้อย ใช้ สี่สิบเก้า ตังค์นะ สี่สิบหก ตังค์กับ สี่สิบเก้า ตังค์แนวต้าน หกสิบ ตังค์มีโอกาสทำกำไรในระยะเวลาอันสั้น ถัดมาคือ เอ เอส เป็นลักษณะของการดึง มีโอกาสเข้ามาเล่นอีกรอบหนึ่งแนวต้าน สามจุดหกศูนย์ ถึง สามจุดแปดศูนย์ stop loss แคบครับ สองจุดเก้าหก ต่อด้วย เอเชียน ยืนทำ high เอเชียนเนี่ยขอดูสัก สองสาม วันนะ ถ้าเขาสามารถยืนอยู่เหนือโซน เจ็ดจุดเจ็ดห้า เจ็ดจุดเก้า อะไรอย่างนี้ได้นะ ใน สองสาม วันนี้ซื้อตามได้เลยนะครับ แต่ถ้ายืนไม่ได้แล้วก็แดงต่อกัน สาม วันก็ช่างหัวมันนะ ปล่อยมันไป ถัดมาตัวนี้น่าสนใจมากครับ เอ เอส เค ยืนได้ stop loss เก้าบาทห้าสตางค์ วันอังคารพุธพฤหัสยังไงยังไงไม่มีทางอื่นยังก็ต้องขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นเล่นสั้นถ้าไม่วิ่ง ก็ ช่วงเย็นก็ขายทิ้งได้เลยนะฮะ ถัดมาคือ เอ ยู เป็นการพักสมบูรณ์นี่พักมาสี่วันแล้วนะ วันนี้ต้องเลือกทางแล้วนะ <laughs> ถ้ายังไม่เลือกก็อาจจะเป็นการพักตัวออกข้างไซด์เวย์เรื่อยเปื่อยนะฮะ stop loss ห้าจุดสองศูนย์ น่าสนใจครับ เอส ที ซี เหมาะสำหรับคนที่ ขี้เกียจเฝ้า ไม่รู้ไม่รู้จะทำอะไร เอออยากจะทำงานไปแล้วก็ปล่อยมันทิ้งเอาไว้ stop loss ลึกนะฮะ สิบห้าจุดห้าศูนย์ แนวต้าน สิบเจ็ดจุดห้า เค ที ซี เมื่อกี้ผมพูดถูกพูดผิดนะ เอช ที ซี นะที่ เค ที ซี จะมีพี่คนหนึ่งถามมาแกน่าจะเป็นคนอุบลนะ ถามมาถึงตัว เค ที ซี ตลอด ซึ่งผมอยากจะบอกข่าวดีคุณพี่เขานะฮะว่า เค ที ซี กลับตัวขึ้นระยะกลางเป็นขาขึ้นแล้ว แบบนี้ไม่ต้องรอย่อเล่นตามได้เลยนะ Stop loss สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ลุ้นแรลลี่คลื่นใหญ่นะฮะ ต่อด้วยตัว เมเดส นะ เมเดส ตามกันต่อเนาะ ก็พักสั้นๆ ไปง่ายๆ ไวๆนะ Stop loss ล่าสุด หกจุดแปดห้า ลุ้นไปแตะโซน นู่นแหละ เจ็ดจุดเก้า แปดจุดหกห้า นู่นแหละ อีกไกลนะฮะ แล้วก็ เอส ซี เนี่ยพักสั้นเห็นไหม วันที่หกกุมภาพักหนึ่งวัน วันที่สิบ สิบเอ็ดกุมภาพักสองวัน วันที่สิบสามพักหนึ่งวัน ไอ้อย่างเงี้ยไปไวนะ Stop loss หนึ่งจุดเก้า ก็แนวต้านนะ สองจุดหนึ่งสอง อาจจะเบรกก็ได้นะฮะ น่าจะเล่นได้สัก สองจุดสองศูนย์ ตัวสุดท้าย Watch ตัวนี้พักตัวมาสองวันแล้ว ก็ อังคารพุธพฤหัสนะมีเวลาอีกสามวัน stop loss สี่จุดเจ็ดแปด ลองดูแล้วกันนะครับ ชอบตัวไหน รักตัวไหน ตัวไหน float โอ้ยไอ้นี่ float มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนี่ย เออแต่พอเล่นได้นะ ซื้อขายวันหนึ่งประมาณ สองล้านหุ้นพอไหวนะครับ ก็บอกว่าอันไหนเหมาะกับ ขนาดพอร์ตของตัวเองก็ลองดูครับ ผมคัดมาให้หลายไซส์หลายขนาดกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาต่อด้วยทรัพย์สินอื่นกันบ้างนะฮะ มี เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี อยู่ในโซน ห้าพัน ไม่บวกไม่ลบไม่ไปไหน เป็นอารมณ์อื่นๆแปลกๆเนาะเขา เขารอตัวเลขวันศุกร์นี้หรือเปล่าวะ ตัวเลขประกาศ อาจะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี อีกดูท่าทีแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยอีกไหม อืม ถ้าผมเดานะ ผมเดาว่า จะต้องออกมากลางๆว่ะคงอัตราดอกเบี้ยที่เดิมเอาไว้ก่อนอันนี้อันนี้ผมเดานะ มันก็เลยทำให้ทองเนี่ย มันแทนที่จะกระชากภายในวันจันทร์มันก็ไม่กระชากเพราะว่าวันศุกร์ วันศุกร์เตรียมมาดีมากคือปิดได้ดีแต่วันจันทร์ไม่พาไปต่อ เออนะก็ รอลุ้นดูแต่มีมีหลายตัวนะครับหลายตัวเลขที่ต้อง ประกาศในสัปดาห์นี้ก็รอติดตามกันดูนะครับจริงๆมันควรจะเฉลยได้เลยว่า จะจะจบก็คือก็พักตัวสิหลุด ห้าพัน หรือจะเบรกก็เบรก ห้าพันหนึ่ง จะได้รู้เรื่องว่าตกลงมึงจะเลือกไปทางไหน <laughs> อันนี้กักอย่างเดียวกักอยู่ที่ ห้าพัน ในขณะที่อัดคลิปนะ เกือบสองทุ่มนะ มันก็อยู่ที่ ห้าพัน กับอีกสองเหรียญอืม ก็เราดูต่อนะครับทิศทางอ่ะมันมันชัดเจนเลยฮะถ้าหลุด สี่พันแปดร้อย ก็จะย่อลงย่อลงเนี่ย ไม่น่าจะหลุด สี่พันสี่ร้อย ก่อนที่มีการกลับตัวขึ้นส่วนจะเบรกไปเลยก็เบรก ห้าพันหนึ่งร้อย ก็ ก็เบรกไปชน ห้าพันสามร้อย ห้าพันสี่ร้อย ก็ว่ากันไปนะฮะค่าเงินก็ คุณไม่มีทางให้ถอยแล้วนะ ยังไงคุณก็ต้องอ่อนตัวไปในสัปดาห์นี้ผมผมต้องเห็น การอ่อน สัก สามสิบเอ็ดจุดสี่ อะ มันจะไปทางไหนได้แล้วถ้าถ้ายังแข็งต่อเนื่องอยู่เนี่ย มันมีแต่จะหลุด สามสิบจุดแปด ซึ่งไม่ดี ยังไงยังไงก็ไม่ดีอ่ะไหนๆทองไม่ได้หวือหวาอะไรมากในช่วงนี้ก็อ่อนค่าลงหน่อยแล้วกันนะ สำหรับค่าเงิน ส่วน บี ที ซี ผมยังมองเหมือนเดิม เป็นลักษณะของการย่อการซึมถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นโซน sell จะมีความได้เปรียบมากกว่าแนวต้าน เจ็ดหมื่นสองพัน เหรียญเนี่ยไม่น่าจะไปแตะแล้วล่ะแต่แต่ถ้าแตะ ก็จะเป็นการ sell ที่ราคาดีกว่าเดิมนะ เอาจริง แต่ตำแหน่งที่คิดว่าหลุดแน่ๆนะคือ หกหมื่น นะฮะ ก็น่าจะมีการหลุดแล้วก็ ร่วงลงไปเนาะ เพราะว่าแรงซื้อเนี่ยมันแทบ แทบจะไม่เห็นเลยครับ ส่วนมากจะเป็นแรงขายแล้วก็ มีแรงขายอยู่สองแรง แรงมากกับแรงน้อย เออ เนี่ย ตอนแรงน้อยมันก็จะออกข้างหน่อย ตอนแรงมากนี่คือแบบ อืม เหมือนแบบ ไม่เอาแล้วอะ ทิ้งทุกราคา เนี่ย ร่วงกันวันหนึ่งจากเจ็ด เจ็ดหมื่นสาม เหลือหกหมื่นสอง ร่วงกันวันละพันเหรียญ วันละสามแสนบาท <laughs> เอ้ย โทษ หมื่นเหรียญ โอ้โห ตัวตีหมื่นเหรียญนะ มันสามแสนบาทนะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงท้ายนะครับ ใครที่อยากจะติวหุ้นนะ เพราะมีถามมาหลังหลังไมค์บอกอาจารย์เพื่อนไม่ได้เปิดติวหุ้นแล้วเหรอ ผมเปิดในตัว YouTube สมาชิกนะครับ แพ็กเกจแค่สามร้อยบาทเนี่ยก็สามารถติวหุ้นได้แล้ว นะ หรือว่าแพ็กเกจสี่ร้อยห้าสิบสำหรับใครที่ใจดี อยากจะเลี้ยงหนมน้องเวลาเนาะ แล้วก็แพ็กเกจเจ็ดร้อยห้าสิบ สำหรับคนที่อยากจะเรียนมันจะมีคอร์ส Elliott อยู่ในนั้นนะครับ เข้าไปดูใน playlist ได้นะครับ มีคอร์ส Elliott คอร์ส TFEX หรือเพื่อนๆเข้าไปดูที่ playlist ในของช่องก็ได้นะฮะ มันจะมีคลิปลับที่สมาชิกเท่านั้น ถึงจะเห็นนะ คือคนอื่นเนี่ยจะเห็นหน้า playlist แหละ แต่ว่าเข้าดูไม่ได้ แต่จะเป็นเฉพาะสมาชิก แล้วก็ เดี๋ยว จะมีรายการพิเศษอื่นๆ เสริมเติมให้อีก คนที่สมัครตอนนี้ดูย้อนหลังได้ ทั้งหมดเลย แล้วก็ยังมีอัปเดตให้ทุกวัน ใครสนใจ ทักทายกันเข้ามาได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ไลน์ โอ เอ ของช่อง Money Hero แล้วก็ คอร์สเทรดทำกำไรในหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เราเปิดรุ่นที่สองแล้วนะครับ เข้ามาเตรียมความพร้อมกันก่อน ใครที่พลาดรุ่นที่หนึ่ง อย่าพลาดรุ่นที่สอง เพราะอาจจะพักเนาะ เพราะฉะนั้น รุ่นที่สองเริ่มเดือนมีนาคมก็จริงนะครับ แต่สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้เลย นะมีทั้งระบบฟรีนะ แล้วก็ระบบสมาชิกสอบถามรายละเอียดหลังบ้านได้เลยนะครับ นี่พี่เขาแนะนำมา อายุเยอะต้องใช้เวลาในการ recovery หน่อย เออ นะ รู้สึกมันแปลกไง มัน มันใช้เวลานานมาก ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ จะดีหากออกกำลังกายเบาๆทุกวัน วันละสี่สิบนาที จ็อกกิ้ง ผมเกือบทุกวัน นะ ผมออก weight training สัปดาห์ละ สามถึงสี่ วัน อ่า ครั้งละหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เดิน สัปดาห์ละไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที บน อ่า เป็นการเดิน เดินชันนะฮะ ก็เนี่ยก็พยายามกลับมาออกกำลังกาย หลังจากที่ไม่ได้ออกกำลังกายอย่างจริงจังมาประมาณ เก้า ปี <laughs> <laughs> น่าจะประมาณ แปดเก้า ปีได้นะฮะ ซี เอส บี มีแนวโน้มจะขึ้นต่อไหมคะ ตอนนี้กับตัวขึ้นย่อยเป็นขาขึ้นครับ มีแนวโน้มขึ้นต่อครับ Stop Loss มีสองแนวเนาะ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ แล้วก็ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ นะฮะ รับความเสี่ยงได้มากได้น้อยว่ากันไป เออนะ เรื่องของภาพชัดไม่ชัดนี่มีกันทุกคลิป คอมเมนต์ให้หน่อยได้ไหมนะ ชัดก็บอกว่าชัด คือผมมายืนยัน ยืนยันนั่งยันนอนยันเลยว่าภาพเนี่ยยังไงก็ชัด เพราะว่าผมเช็คใน YouTube ของตัวเองตอนนี้เนี่ย เนี่ย เปิดกันดู โอ้โห มันโคตรคมเลยนะ เออ จะบอกเนี่ย คมมาก อ่านออกทุกตัว ไอ้อย่างเงี้ย แบบนี้ก็คือคมอยู่ดีนะฮะ เพราะว่าภาพมันใหญ่มาก มันเลยเห็นเป็นลักษณะเงี้ย ตัวต้นฉบับก็จะเป็นแบบนี้แหละ นี่เห็นไหม คมไหม คม คมจนอ่านออก นะ ที่ไม่ชัดน่ะ ผมคิดว่ามันเกิดจากเน็ตทางบ้านแน่ๆเลย อืม ภาพไม่ชัดเหมือนกัน แนวโน้มติดล้อครับ อาจารย์ stop loss ใช้ สิบแปดจุดสอง ได้ไหม แปดจุดสอง คือตรงนี้ ใช้ได้ครับ เอาตามนั้นแหละฮะ เอเชียนทุน เก้า บาทขึ้นมารอบนี้น่าจะหลุดได้ไหมครับ เอเชียนเราพูดไปแล้วเนาะ แต่ว่าทุนเขาอยู่ เก้า บาท อุ้ย <laughs> ไกลมาก ก็ แปดจุดสี่ อะ อย่างเก่งเลย ยกเว้นแต่ว่ามันจะมีข่าวดีเข้ามาสนับสนุนตลาดไทยอย่างต่อเนื่อง และไอ้เงิน เงินที่มันไหลเข้ามาตอนนี้มันยังคงไหลเข้าอย่างต่อเนื่องนะ มันเป็น เป็น เป็นไปได้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือมองเป็นขาขึ้นในระยะสั้นกันก่อนนะ เป็นขาขึ้นแหละ แต่ว่าไม่รู้จะขึ้นได้อีกนานแค่ไหน ถามอมตะค่ะ ทุน สิบแปดจุดสอง จะไปขาย ยี่สิบจุดสาม พอไหวไหม ผมชอบคำถามที่มีรายละเอียดแบบนี้นะ ยี่สิบจุดสาม ไหวไม่ไหวเนี่ย เอาตอนนี้ก่อน ห้ามหลุด ห้ามหลุด สิบแปด ถ้าหลุด สิบแปด คัดลอดครับ แต่ถ้าไม่หลุดลุ้นไปได้ครับ ยี่สิบจุดสาม พี ที ที อี พี น่าถือต่อไหมครับ ถ้าออกควรออกราคาเท่าไหร่ดีครับ ทุน หนึ่งสามห้า มาดูทรงก่อนว่ามันเสียทรงหรือเปล่า อู้ เอา หุ้นขึ้นมาจะสองอาทิตย์ แต่พี่ก็ฟาด ฟาดที่แนวต้าน อืม นี่ทุน หนึ่งสามห้า ไฮเท่าไหร่ หนึ่งสามหกจุดห้า ควรถอยนะ อ่ะ เอาความจริงเลยควรถอย แต่จากถามมาเนี่ยก็คือก็ยังไม่ได้ถอยแหละ ไม่ควรต่ำกว่า หนึ่งสามสองจุดห้า แล้วนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็ยังไงก็ต้องออกก่อนครับ แต่ว่าเราไปใส่ได้นะ จังหวะมันดี <laughs> <laughs> มันขึ้นมาจากร้อยสี่มาถึงร้อยสามสิบหกต้นทุนเท่าไหร่ต้นทุนร้อยสามสิบห้า อืม แต่ถ้าผมเดานะ พี่เขาอาจจะเล่นมาหลายครั้งละแล้วก็ ซื้อซื้อขายซื้อขายมันก็กำไรมาหลายรอบ อ่านะเดาเข้าข้างตัวเอง แล้วก็อาจจะมาพลาดท่าช่วงนี้เพลินไปหน่อย ไม่เป็นไรครับ แนวโน้มมันยังคงเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงอยู่ ก็หวังว่ามันจะไม่หลุด stop loss นะฮะวันนี้ โอเค อ่ะ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืม add friend เป็นเพื่อนกันไว้ที่ ไลน์ โอ เอ ของช่อง Money Hero สำหรับวันนี้ มีคำถามอีกไหม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย
อ่ะไหนจะบอกอะไรในรายการ มาช่วยป้าไหม ช่วยป้าอัดคลิปไหม ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะอย่างนั้นมันเป็นยังไงอ่ะ
ยิ้ม
ยิ้มเหรอ อืม ป้าป้าทำงานอะไรเวลา
ไม่รู้
อืม มีทำงานอะไร
คนไข้
คนไข้มีไม่ใช่คนไข้ มี ช่วยคนไข้ใช่ไหม
นี่เป็นหมอฟัน
เออมีเป็นหมอฟันแล้วป้าเราเป็นอะไร
เป็น คนเอาเอาลาให้เว
หืมอะไรนะ
บ้าเป็นคนเอาลาให้เว
อ๋อเป็นคนเอายาให้เวอ๋อเป็นคนรักษาเวใช่ไหม อืมแล้วถ้าเวไม่ป่วยล่ะ ป้าป้าป้าเป็นอะไร
เป็นคนแก่
อะไรวะ